สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่อากาศแจ่มใสมากค่ะ อากาศตื่นมาตอนเช้าก็เย็นสบายสบายค่ะทุกคน โอ้โห ดูท้องฟ้าค่ะ แจ่มมากนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ วันสุดสัปดาห์ของหลายๆคนนะคะ แต่ว่าปูนาก็วันศุกร์ทุกวันค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องทำงานแล้วนะคะ สะดวกสบายนอนดึกตื่นสายได้นะคะ วันนี้ปูนาจะพาทุกคนมาทำอาหารต้อนรับแขกนะคะ แต่ก่อนอื่นที่ทุกคนจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ก็คนท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ Channel นะคะ มาค่ะทุกคนมาติดตามว่าปูนาจะทำอะไรมั่งวันนี้จะทำอะไรทำไมต้องทำอาหารกันนะมาติดตามกันค่ะอาหารกันทุกคนเพราะว่าตอนเย็นนี้จะมี
วันนี้จะเตรียมอาหาร
หลานๆมาเที่ยวที่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีการ กีฬานะคะ จะมี กีฬาที่ ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้นะคะว่าเป็นกีฬาอะไรนะคะ วันนี้จะมีการต่อยมวยของ ไมค์ไทสันนะคะทุกคน วันนี้หลานๆก็เลยจะมา ที่บ้านของปูนาแล้วก็ มา get together กันวันนี้ปูนาก็เลยต้องทำอาหารรอหลานๆค่ะ วันนี้เมนูแรกที่ปูนาจะทำก็คือ ขนมปังหน้าหมูนะคะ ตอนนี้ปูนากำลังจะเอาขนมปังไปอบในตู้เย็นเพื่อให้ขนมปังกรอบนะคะ เวลาตัดเขาจะได้ไม่นิ่มนะคะ เอาไปอบประมาณสักสองนาทีหรือสามนาทีนะคะ เดี๋ยวมาติดตาม Alexa set the time three minutes
Three minutes, starting now.
โอเคทุกคนสามนาทีนะคะ เดี๋ยว Alexa เขาจะบอกว่า ครบเวลาสามนาทีเดี๋ยวเราค่อยมาเปิด ส่วนอันนี้นะคะทุกคนปูนา อบไว้เรียบร้อยนะคะ ปูนาก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ส่วนกรอบนอกนี้เราจะไม่เอานะคะทุกคน จะตัดเป็น สองชิ้นอย่างนี้ค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยทำแล้วนะคะ สามูไอไอขนมปังน้ำหมูนะคะ อาหารไอทานเล่นฝรั่งชอบค่ะทุกคน เป็นอาหารทานเล่นที่ทำง่ายๆ แล้วก็ ราคาประหยัดนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ เวลาแขกไปไทยมาเราก็สามารถทำต้อนรับแขก นะคะ เขาชอบกันค่ะทุกคน แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ หรือว่าไม่ต้องจิ้มก็ได้ บางคนเขาก็กินแบบเปล่าๆนะคะ ไม่ต้องจิ้มนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ Alexa เตือนแล้วนะคะ Alexa off มานำออกนี่ทุกคน เดี๋ยวก่อนที่จะนำออกปิดเตาก่อนนะคะ ขอปิดเตาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ใช้งานแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอดีเลยทุกคนนี่เห็นไหมคะ กรอบพอดีเลย ดูนะคะจะกรอบพอดีจะไม่นิ่มค่ะทุกคนดูสิ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เย็นแล้วเราก็มาตัดเหมือนอย่างที่ปูนาตัด โหอันนี้ไหม้ อบนานไป ไม่เป็นไรเรากินเองค่ะนี่กินเอง ทาแยมค่ะนี่ทาแยม อืมพอแล้วค่ะเห็นไหมคะอันนี้ที่เหลือเราก็ไปให้น้องปลาค่ะ ไปให้น้องปลาที่หลังบ้านค่ะทุกคนจากนั้นค่ะทุกคน อันนี้คือเนื้อหมูสับนะคะแล้วก็ ผสมกับสามเกลอนะคะแล้วก็ sesame oil คือน้ำมันงาแล้วก็ อันนี้คือหมูบดที่เราผสมแล้วเรียบร้อยเพื่อจะมาทาหน้าขนมปังนะคะก็สามเกลอค่ะขาดไม่ได้นะคะคือสามเกลอค่ะทุกคนแล้วก็ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันมะงาแล้วก็น้ำตาลค่ะไม่ยากค่ะแค่นี้เองนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาทาบนขนมปังนะคะทุกคนขออนุญาตนะคะเพราะว่าถุงมือหมด เลยไม่ได้ใช้ถุงมือนะคะก็ต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่า ลืมซื้อถุงมือนี่ค่ะอันนี้ก็คือขาดไม่ได้นะคะคือผักชีแล้วก็พริกแดงนะคะสำหรับเอาไว้ตกแต่งหน้านะคะทุกคนเด็ดเป็นใบๆนะคะผักชีขาดไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ เราจะเอามาตกแต่งหน้า เพื่อให้ดูความสวยงามค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อย่างนี้นะคะทุกคนตกแต่งหน้าอย่างนี้ค่ะ เพื่อให้ดูดูแล้วน่ากินน่ารับประทานนะคะทุกคนอันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน ทำเยอะหน่อยเพราะว่าเราสามารถแช่แข็งได้นะคะทุกคน ต้องขออนุญาตจริงๆนะเพราะว่าลืมซื้อถุงมือถุงมือหมดคิดว่าถุงมือยังเหลืออยู่อีกกล่องที่ไหนได้ มันเหลือแต่ว่ามันไม่ใช่อ่า latex free ถ้าปูนาใช้เนี่ย มันจะคัน ก็เลยไม่กล้าไปใช้เดี๋ยวมือคันแพ้เป็นคนแพ้ง่ายนะคะทุกคน ก็เลยไม่ไม่ใช้ ก็เลยอ้าวอนุญาตเนี่ยใช้มือนี่เปล่าๆนี่แหละเห็นไหมคะ น่ากินไหมหลังจากนั้นเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเอาทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ง่ายมากเป็นอาหารที่ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะทุกคนมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากโดยเฉพาะนะคะร้านอาหารเนี่ย เมนูนี้นะ ขอบอกเลยเมนูทานเล่นเนี่ยทำง่ายแล้วก็สามารถทำแช่ตู้แข็งไว้ก็ได้นะคะทุกคน ทำง่ายมากแล้วก็ ลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งเราก็นำออกมาทอดได้นะคะ ถ้าใครมีเป็นเจ้าของร้านอาหารก็ลองเอาเมนูนูนี้ขึ้นเป็น เมนูประจำร้านได้นะคะทุกคน อันนี้พริกยาวไปเราต้องหั่นข้างซะหน่อย นี่เห็นไหม ดูสวยไหมน่ากินไหม นี่ค่ะทำง่ายมากค่ะทุกคนนี่ขั้นตอนการทำนะคะไม่ยุ่งไม่ยากเลยเราก็ตักหมู มาที่เรา หมักไว้เรียบร้อยที่เราผสมไว้นะคะผสมเครื่องไว้เรียบร้อยนี่ค่ะก็มาทาขนมปังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบผักชีค่ะ ใส่ไปเถอะค่ะใส่ไปเยอะๆเราจะได้ดูดีนะคะ เห็นไหมคะหน้าตาน่ากินไหมคะน่ากินขนาดยังไม่ทอดนะเนี่ยยังน่ากินขนาดนี้ เมนูนี้ ทำทีไร เกลี้ยงทุกทีเลย เพราะว่ามันเป็นเมนูที่อร่อย ทานง่ายอร่อยปากนะคะ หากินไม่ได้นะคะทุกคนต้องมาบ้านคนไทยเท่านั้นนะคะขนมผเอก ของทานเล่นแบบนี้ ฝรั่งนี่ถ้าอยากกินต้องมาบ้านคนไทยคนไทยไม่ได้ทำทุกคนนะคะทุกคนทำเป็นบางคนค่ะ ดีที่ดีไหมหน้าตาน่ากินไหม ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ทำไปก็สนุกไปคนเดียวค่ะทุกคนค่ะ มันสนุกนะทำอาหารเนี่ย ปูนาจบอาหารและโภชนาการมาค่ะทุกคน ชอบทำอาหาร นะ น่าจะประมาณสองอันสุดท้าย เดี๋ยวเลือกขนมปังอันสวยๆหน่อย นี่ น่าจะประมาณสองอันสุดท้ายเนาะ อยากกินอาหารอร่อยๆนะคะ อยู่เมืองนอกเราก็ต้องทำกินเองค่ะ ทำกินเองอร่อยเองนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราไปนั่งร้านอาหารนี่มันบางครั้งอาหารมันไม่ค่อยถูกปากนะคะทุกคน มันเสียความรู้สึกบางครั้งอะ เราทำทานเองที่บ้านมันอร่อยกว่าเยอะ มาอันสุดท้ายแล้ว เลือกอันงามๆหน่อยอันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายแล้วนี่ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะทุกคน หมดแล้ว อันสุดท้ายนี้ต้องใส่เยอะๆหน่อย คนสุดท้ายปกติสุดท้ายนี่จะไม่ได้เยอะนะ แต่ว่า แต่คนสุดท้ายเวลาทำอาหารนี่จะได้เยอะนะคะ เพราะว่าของเหลือเยอะนะคะ โอเคค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันสุดท้ายค่ะทุกคน อ่ะ มันหล่น นี่เป็นไงอ่ะ สวยไหม หน้าตาน่ากินไหมคะ เอาวางไว้ตรงไหนไม่มีที่วาง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินไหม เดี๋ยวติ้ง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 สีสันสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทอดกันนะคะ
เหลือตรงนี้นะคะ
เราก็จะไปให้น้องปลากับน้องเต่าค่ะทุกคน อุ้ยสวยมากเลย สีสันสวยงามมากเลยอะ หลังจากนั้นเราก็นำขนมปังมาทอดค่ะทุกคน ปูนาเอามาทอดแล้วนะคะ ต้องเปิดไฟประมาณสองร้อยห้าสิบค่ะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงแล้วเขาจะไหม้ค่ะ อันนี้ปูนาเอาลงไปทอดก่อนแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเราทอดไฟอ่อนๆเขาจะอมน้ำมัน ฉะนั้นเราต้องอยู่ ในระดับปานกลางค่ะ แรงเกินไปก็ไหม้นะคะ อ่อนเกินไปก็อมน้ำมัน ฉะนั้นเราต้องให้อยู่ในระดับกลางค่ะทุกคน เวลาทอดเนี่ยต้องเอาหน้าลงนะคะ อย่าเอา อย่าหงายหน้าขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวขนมปังจะไหม้ก่อน อืมเห็นไหมน่ากินไหม เรามาดูไอ้ที่เราทอดไปก่อน หอมสุกหรือยังยังไม่ได้ที่นะคะทุกคนยังไม่ได้ค่ะต้องคว่ำลงไปอีก เขายังไม่สุกพอนะคะเดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้ก็ยังไม่สุก ต้องทอดให้กรอบ กรอบกรอบแบบไม่ไหม้เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ เราก็จะตักออกค่ะ ที่ดำๆเนี่ยไม่ใช่ว่า ขมนะมันอร่อย ต้องทอดแบบดำๆ เพราะว่าถ้าทอดไม่ไม่ไม่ดำมากเนี่ยเขาจะไม่อร่อย เวลาจิ้มกับโอ้โห จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยมันจะอร่อยนะคะ อืม น่ากินไหมคะ พอแล้วนี่ก็ปีนปีนปีน
It's time for lunch. The team will end in twenty minutes. Enjoy your meal.
โอเคค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ สีสันน่ากินไหมคะ อันนี้รู้สึก ยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็ คว่ำลงไปหน่อยหนึ่ง หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนขนมปังหน้าหมูนะคะพร้อมที่จะไปจัดเสิร์ฟค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยน่ากินไหมคะน่ากินไหมคะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ